สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปสรุปตู้กาชาล่วงหน้า1เดือนนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสรุปตู้กาชาล่วงหน้ารอบนี้นะครับก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับเดือนพฤษภาคมจะมีอีเวนต์ทั้งหมด5อีเวนต์นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็น4อีเวนต์เหมือนเดิมนะครับไปตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันมีอีเวนต์ของใครบ้างนะครับ ก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเหมือนเดิมนะครับจุดประสงค์ของคลิปสรุปตู้กาชาล่วงหน้านะครับก็คือ ทำให้เราสามารถวางแผนการใช้เพชรใช้ตั๋วในการกดตู้กาชานะครับแล้วก็วางแผนการ ปั้นตัวละครไม่ว่าจะเป็นอาวุธ FR ก็ดีหรือว่าอาวุธ burst เขียวก็ดีนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ manage ตัวทรัพยากรของเรานะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่วางแผนการปั้นตัวละครหรือว่าการใช้เพชรใช้ตั๋วเนี่ยมันจะหมดก่อนได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคที่มีอาวุธ FR กับอาวุธ burst ทุกตู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนล่วงหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่สายเติมนะครับ มาครับก็วนเวิร์ไปกันพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มอีเวนต์แรกนะครับก็คืออีเวนต์ของ Story Act 4 นะครับ Chapter 1 แล้วก็ Part 1 นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ตู้กาชาจะมีทั้งหมด2ตู้นะครับ ตู้แรกนะครับก็จะเป็นน้องแอริสนะครับที่ได้รับอาวุธ burst ใหม่นะครับแล้วก็ได้รับการปลดบอร์ด FR ส่วนข้างตู้ก็จะมีอลิเซ่นะครับแล้วก็มีอิกนิกนะครับ สำหรับตู้นี้เนี่ยก็ ความน่าสนใจจะอยู่ที่น้องแอริสนะครับเพราะฉะนั้นก็ รอดู คลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเหมือนเดิมนะครับ ว่าแอริสหลังจากที่ได้รับอาวุธ burst แล้วเนี่ยความน่ากดเป็นยังไงแล้วก็สรุปเป็นยังไงนะครับ ส่วนตู้ที่2จะเป็นแซกนะครับที่ได้รับอาวุธ FR ใหม่นะครับส่วน burst เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับข้างตู้แซกก็จะมีซาบินแล้วก็อาฟมาวนะครับ ในส่วนของ ตู้แอลิสกับตู้แซกเนี่ยตัวข้างตู้ในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่ากดหาเท่าไหร่นะครับก็อาจจะปล่อยผ่านได้นะครับ ต่อมาเป็น Act 4เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเป็น part 2นะครับสำหรับ part 2เนี่ย ก็มี2ตู้เหมือนเดิมนะครับตู้แรกจะเป็นควีน่านะครับที่เป็นตัวละครใหม่แล้วก็ได้รับอาวุธ FR กับอาวุธ burst เลยนะครับส่วนข้างตู้เป็นซันเดย์นะครับแล้วก็ข้างตู้ตัวสุดท้ายจะเป็นไรจินนะครับ ส่วนตู้ที่ 2 จะเป็นคำรานาดนะครับที่มา rerun ให้เรากดหานะครับแล้วก็จะมีเอ็ดเวิร์ดแล้วก็มีไซเฟอร์นะครับสำหรับไทม์ไลน์นี้นะครับ ขอไปฮะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับตัวที่น่ากดเลยนะครับก็จะเป็นตู้แรกนะครับก็คือควีน่านะครับ แล้วก็ ผลพวงที่ได้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธ LD ของไรจินนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีอาวุธ LD ของไรจินไม่มีคอทองไรจินใช้เนี่ยผมบอกเลยว่า ตู้ควีน่าห้ามพลาดนะครับเพราะว่าอาวุธไรจินกว่าจะ rerun ให้เรากดอีกก็หลายเดือนเลยนะครับส่วนตัวควีน่าเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัว sup ทีมได้แบบดีโคตรๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น เดือนพฤษภาคม ตู้ที่น่าทำแน่ๆเลยนะครับตัวหนึ่งเนี่ยคือควีน่าแน่นอนนะครับ ส่วนคำรานานะครับแค่ได้ rerun เฉยๆนะครับไม่ได้รับการปลดบอร์ด FR นะครับซึ่งน่าเสียดายมาก นะฮะก็เลยทำให้ความน่ากดมันไม่มีนะครับแล้วก็ตัวข้างตู้มันก็เฉยๆด้วยนะครับ ส่วนอีเวนท์ที่3นะครับก็จะเป็นเพน IW นะครับซึ่ง ตู้แรกนะครับก็จะเป็นเพนได้รับอาวุธ Burst นะครับแล้วก็อาวุธ FR ส่วนข้างตู้จะมีกายกับอีด้านะครับแล้วก็ ตู้ที่2จะเป็นทีดัตนะครับแล้วก็มีโรซาแล้วก็มีอมิตานะครับ ในอีเวนต์นี้ก็เฉยๆนะครับรอดูวิเคราะห์ตู้อีกทีนึงครับว่า ความสามารถตัวละครเนี่ยเป็นแบบประมาณไหนแต่ว่าน่ากดไหมนะครับแต่ถ้าเกิดในส่วนตัวผมเนี่ยมันเฉยๆนะครับ ทีดัตก็ไม่ได้รับการปลดบอร์ด FR นะครับนั่นยิ่งทำให้ อีเวนต์นี้เนี่ย ความน่ากดก็ลดลงไปอีกนะครับ อีเวนต์ถัดมานะครับอีเวนต์ที่4นะครับก็คือด่าน Six Warrior ด่านที่5นะครับสำหรับ Six Warrior ด่านที่5เนี่ยตู้แรกเลยนะครับก็จะเป็นบันเทียนะครับที่ได้รับอาวุธ Burst ใหม่นะครับส่วนอาวุธ FR เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับข้างตู้ก็จะมีอาร์เกียสนะครับแล้วก็มีแจ็คจากภาค0นะครับส่วนตู้ที่2จะมีน้องแฝดนะครับที่ได้รับอาวุธ FR ใหม่แล้วก็ไคเอ็นแล้วก็รูทนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ย ตัวที่ผมคิดว่าน่ากดนะครับก็จะเป็น ตู้ของน้องแฝด FR นะครับแล้วก็พ่วงด้วยอาวุธ LD ของไคเอ็นนะครับเวลาเราเล่น ด่านอะไรก็ตามหรือว่าเล่น co-op เนี่ย เราก็จะชอบใช้อาวุธคอทองของไคเอ็นมาทำ damage ซะมากกว่านะครับส่วนตัวน้องแฝดเนี่ยหลังจากที่ได้รับอาวุธ FR แล้วก็เพิ่มศักยภาพตัวเองก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตู้นี้เนี่ยความน่ากดมันเลยไปอยู่ที่น้องแฝดนะครับส่วนบันเทียเนี่ยหลังจากที่ได้รับอาวุธ burst แล้วนะครับก็ทำให้ตัวบันเทียมีความสามารถในการโจมตีซ้ำนะครับจาก buff burst นะครับแต่ว่าด้วยความสามารถของ FR เปอร์เซ็นต์ FR ที่มันเล่นยากนะครับก็ทำให้ตัวบันเทียเนี่ยมันไม่ค่อย popular นั่นเองนะครับ ส่วนอีเวนต์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นCore Lost Chapter นะครับ สำหรับตัว อีเวนต์นี้นะครับตู้แรกนะครับก็จะเป็นคอนะครับที่ได้รับอาวุธ burst ใหม่นะครับส่วนอาวุธ FR เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตู้ที่ตัวข้างตู้ตัวที่2จะเป็นเกานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นซิงค์นะครับส่วนตู้ที่2จะเป็นน็อกติสนะครับที่ได้รับอาวุธ FR นะครับ แล้วก็ข้างตู้จะเป็นกาลาฟแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นน้องเคสนะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นตัว Off Turn Damage ก็จะเป็นคอนะครับที่น่ากดนะครับส่วนตู้ที่2เนี่ยถ้าใครชอบเล่นสาย Control Turn เอง แล้วก็ไม่ให้บอสได้ turn อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะมี Noctis นะครับที่น่ากดนะครับ ส่วนตัวปู่กาลัฟเนี่ยถ้าใครเล่นสายเคาน์เตอร์ในตอนนี้มันมีตัวเคาน์เตอร์ตัวอื่นที่ มันดีกว่านะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ปู่กาลัฟแล้วนะครับ ส่วนน้องเคสนะครับก็อนาคตได้รับอาวุธ FR กับอาวุธ Burst แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะกดหาน้องเคสก็แนะนำให้ไปรอกดตอนที่ได้ FR กับอาวุธ Burst ดีกว่านะครับจะได้ลุ้นหลายๆอย่างนะครับ สำหรับ รายละเอียดต่างๆก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่านะครับว่า มีใครบ้างนะครับที่ได้รับ การปลดบอร์ด FR กับคนที่ไม่ได้ปลดบอร์ด FR นะครับ ตัวแรกนะครับน้องแอริสนะครับได้ปลดบอร์ด FR นะครับแล้วก็ตัวที่2แซกได้ปลดบอร์ด FR ตัวที่3ควีน่านะครับได้ปลดบอร์ด FR ตัวที่4คัมรานาดไม่ได้ปลดบอร์ด FR นะครับตัวที่5เพนได้ปลดบอร์ด FR ตัวที่6ทีดัตไม่ได้ปลดบอร์ดนะครับ ตัวที่7บันเทียได้ปลดบอร์ด FR ตัวที่8น้องแฝดได้ปลดบอร์ด FR ตัวที่9คอได้ปลดบอร์ด FR แล้วก็ตัวที่10นะครับน็อกติสได้ปลดบอร์ด FR นะครับ ในส่วนของตู้พิเศษนะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะชอบมีตู้พิเศษประจำเดือนอยู่แล้วนะครับ สำหรับตู้พิเศษรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นตู้ของเซเลสกับเบียทริกนะครับ ซึ่งตู้พิเศษรอบนี้ไม่มีการปลดบอร์ด FR ทั้ง2ตัวนะครับได้แค่ rerun ให้เรากดเฉยๆเพราะฉะนั้นตู้พิเศษเนี่ยอาจจะมีก็ได้หรือว่าอาจจะไม่มีก็ได้นะครับก็ต้องรอดู live stream ของค่ายเหลี่ยมอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับรายละเอียดต่างๆของเดือนพฤษภาคมก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปสรุปตู้กาชาล่วงหน้า1เดือนก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ